สวัสดีครับ คุณกำลังมีปัญหาเรื่องคู่ครอง เรื่องลูก เรื่องการเรียน และเรื่องอาชีพการงาน และเรื่องบ้านที่อยู่อาศัยแบบวุ่นวายไหม ซึ่งเหล่านี้มีทางออกครับ มาแล้วครับ Poj Test เป็น test มหัศจรรย์แห่งยุคเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้และช่วยคุณได้นะครับ 1. เรามี test เพื่อการค้นหาคู่ครอง หรือค้นหาคู่หรือทดเปลี่ยนกับหากับแฟน หรือใครมีปัญหากับแฟน เข้ากันไม่ได้ หรือสับสนกับเรื่องคู่ว่าจะเลือกคนนี้ดีไหม หรืออยู่แล้วทะเลาะกันไป หรือถ้าแต่งงานแล้วจะเป็นยังไง หรือแต่งงานไปแล้วมีปัญหา เรามีทางแก้ยังไง ซึ่ง test เหล่านี้เป็น test เพื่อค้นหาโมเดล ค้นหาพฤติกรรมเพื่อสร้างกรรมสัมพันธ์ และแก้กรรมสัมพันธ์ต่อกันได้ นี่ test มหัศจรรย์ในการเลือก test ที่ 2 ซึ่งเรามี test เพื่อการเลือกมีลูก การมีลูกเนี่ยถือว่าเป็นเวรเป็นกรรมกับเรา เราจะจนจะรวยเพราะลูก เพราะฉะนั้น test ของเราหนึ่งค้นหาการตั้งท้อง การคลอดและคลอดมาแล้วจะได้โมเดลอะไรและสัมพันธ์กับเราหรือมีอยู่แล้วทำยังไงจึงจะให้ลูกมีความเจริญก้าวหน้าและเป็นอภิชาตบุตรส่งเสริมตระกูลธุรกิจและครอบครัวเราได้อย่างนี้คือ test เพื่อการเลือกมีลูกได้อย่างมหัศจรรย์เช่นกัน test ที่ 3 คือ test การเลือกเรียนหรือเลือกโปรแกรมการเรียน เริ่มตั้งแต่การเข้าโรงเรียน เริ่มตั้งแต่การย้ายโรงเรียนและการเลือกคณะการเลือกวิชาที่จะไปเรียนหรืออาชีพที่มั่นคงในอนาคตของลูก ซึ่งการเรียนถือว่าเป็นการเริ่มต้นชีวิตทำให้ครอบครัวดีหรือไม่ดี และทำให้ชีวิตการงานเขาดีหรือไม่ดีที่เริ่มจากการเรียนให้ถูก นี่คือการค้นหาหรือการ test เพื่อค้นหาการเลือกเรียนให้ตรง test ที่ 4 คือ test ค้นหาอาชีพการงานให้กับตรงโฉลกของคน ซึ่งแต่ละคนนั้นจะมีโมเดลของงานของแตกต่างกัน ลักษณะการทำงานผิดจะมีอิทธิพลมากมายในการทำร้ายครอบครัว ทำร้ายสังคม ทำร้ายประเทศชาติ และในที่สุดก็ทำร้ายตัวเองมีคดีความติดคุก หรือล้มละลายเป็นต้น นี่คือการค้นหาเพื่อสร้างแก้กรรมสัมพันธ์เกิดจากงานโดยเฉพาะ test ที่ 5 คือ test การเลือกบ้านหรือฮวงจุ้ยถือว่ามีอิทธิพลมากต่อการดำเนินชีวิตของคน บ้านถือว่าเป็นวิมาน บ้านถือว่าเป็นนรกก็ได้ถ้าเลือกผิดเลือกถูก เพราะฉะนั้นฮวงจุ้ยบ้านเลขที่มันจะมีผลหนึ่งการเลือกบ้านต้องสัมพันธ์กับอายุของเรา ซึ่งจะค้นหา test จะค้นหาให้เรา 2 ก็คือการเลือกบ้านเลขที่จะสัมพันธ์กับเราไหมและฮวงจุ้ยสถานที่จังหวัดอำเภอหมู่บ้าน สัมพันธ์กับเราไหมอยู่แล้วจะมีปัญหาไหมทะเลาะกับชาวบ้านบ่อยๆไหมหรือมีคดีความหรือมีปัญหาไหมนี่คือ test เพื่อการเลือกบ้านที่อยู่อาศัยนะครับ ครับสนใจเทสปรึกษาได้นะครับ สวัสดีนะครับ